กองวิเคราะห์มีภารกิจในการวิเคราะห์วิจัยเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของทหาร ประกอบด้วย สี่ แผนกคือ แผนกชีวเคมี แผนกยาเสพติดและพิษวิทยา แผนกผลิตและควบคุมมาตรฐาน และแผนกสัตว์ทดลอง ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับโรคไม่ติดเชื้อและโรคติดเชื้อที่มีความสำคัญต่อการปฏิบัติการทางทหารและความมั่นคงของชาติ แผนกชีวเคมีกองวิเคราะห์ดำเนินการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับกำลังพลของกองทัพบก ณ ที่ตั้งหน่วยในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีกำลังพลเข้ารับการตรวจมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน นายต่อปี ด้วยการจัดให้มีการตรวจร่างกายเบื้องต้น การให้คำแนะนำด้านสุขภาพจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ การให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมของกำลังพล แบบบูรณาการร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ผ่านรถสื่อนิทรรศการการเรียนการสอนเคลื่อนที่บริการชุมชน อีกทั้งแผนกชีวเคมี ได้พัฒนาห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ จนได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ พร้อมกับรายงานผลการตรวจที่รวดเร็วผ่านแอปพลิเคชัน แผนกชีวเคมีมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งในการเฝ้าระวังโรคให้กับกำลังพล ให้มีภาวะสุขภาพพลานามัยที่ดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญของกองทัพต่อไป แผนกยาเสพติดและพิษวิทยากองวิเคราะห์ ได้รับมอบหมายจากกรมแพทย์ทหารบก ให้เป็นหน่วยงานหลักในการวิเคราะห์ วิจัย ด้านสารเสพติดให้โทษในทหาร ที่มีศักยภาพในการตรวจหาสารเสพติดให้โทษในปัสสาวะ ประเภทเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า กัญชา ฝิ่น และอนุพันธ์ ทั้งการตรวจคัดกรองเบื้องต้น และการตรวจยืนยันผล โดยวิธีแก๊สโครมาโตกราฟี แมสสเปกโตรเมทรี ด้วยห้องปฏิบัติการที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ ทั้งนี้แผนกยาเสพติดและพิษวิทยาได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้ดำเนินการเฝ้าตรวจสารเสพติดในโครงการหน่วยทหารสีขาวด้วยเช่นกัน แผนกผลิตและควบคุมมาตรฐานกองวิเคราะห์ดำเนินการเฝ้าระวังปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของกำลังพล และงานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ด้วยเครื่องมือในการตรวจวิเคราะห์หลายพารามิเตอร์ ทั้งด้านกายภาพ ด้านสารเคมี และจุลชีพในอากาศ เพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพสิ่งแวดล้อมภายในสถานที่ทำงานให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีขีดความสามารถในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำเสียน้ำทิ้ง ด้วยการเก็บตัวอย่างน้ำจากหน่วยทหารทั้งสี่กองทัพภาคนำมาตรวจวิเคราะห์ด้วยห้องปฏิบัติการ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เป็นแห่งแรกของกองทัพบก แผนกสัตว์ทดลองดำเนินการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคนิคทางห้องปฏิบัติการโดยใช้สัตว์ทดลองที่มุ่งเน้นโรคเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติการทางทหารได้แก่โรคไม่ติดเชื้อโรคติดเชื้อและโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนพร้อมทั้งดำเนินงานวิจัยร่วมกับสถาบันต่างๆทั้งในและต่างประเทศทดสอบยาวัคซีนและวัสดุทางการแพทย์ด้วยห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยส่งผลให้งานวิจัยได้รับรางวัลจากสมาคมแพทย์ทหารแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สำหรับการดำเนินงานภาคสนามนั้นแผนกสัตว์ทดลองได้ดำเนินการสำรวจและเฝ้าระวังโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารตามแนวชายแดนและพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยต่างๆทั่วประเทศ อีกทั้งได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานถวายความปลอดภัยทางการแพทย์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการเฝ้าระวัง โรคเลปโตสไปโรซีสในพื้นที่แปลงสาธิตการเกษตรที่พระองค์ท่านเสด็จเป็นประจำทุกปี